ระบบเกษตรของประเทศไทยยังใช้สารเคมีในปริมาณมากและต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน ก่อให้เกิดสารเคมีตกค้าง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเกษตรกร ผู้บริโภค และระบบนิเวศในระยะยาว การใช้สารเคมียังทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น แต่รายได้ของเกษตรกรลดลง เพราะค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับการซื้อสารเคมีซึ่งมีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การทำการเกษตรที่มีเป้าหมายเพื่อเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว ด้วยการปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือพืชเชิงเดี่ยว จึงไม่ตอบสนองความต้องการอาหารของครอบครัวและชุมชนได้ ทำให้ต้องซื้ออาหารหรือวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารจากแหล่งอื่นๆ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสูงขึ้น และที่สำคัญคือได้รับอาหารที่ไม่ปลอดภัย ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่และปัญหาสุขภาพตามมา การปรับเปลี่ยนความคิด พฤติกรรม และระบบการผลิตจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาเป็นระบบการผลิตที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องอาหารปลอดภัย และมีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการ ทั้งการบริโภคในครัวเรือนและชุมชน จึงเป็นแนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสมอย่างยิ่ง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต โคกหนองนาจึงเป็นรูปแบบหนึ่งของระบบการผลิตที่จะทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหารในอนาคต ซึ่งสอดคล้องกับหลักการที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO กำหนดไว้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประสานฉลาดคิด อาจารย์สาขาวิชาเกษตรศาสตร์และนวัตกรรม พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยเทพสตรี จึงดำเนินโครงการพัฒนารูปแบบโคกหนองนาเพื่อความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีขึ้น โดยให้ความสำคัญของระบบเกษตรที่ยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารในครอบครัวและชุมชนอย่างหลากหลาย ทั้งข้าว พืช ผัก ผลไม้ แหล่งโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ตลอดจนระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกับระบบการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เรามีอาหารกินพอเพียงถูกเปล่าแล้วอาหารก็หลากหลายพบมองไปทางไหนมองไปทางขวาก็มีไก่มองไปข้างหน้าข้างหลังก็มีปลามีผักมีผลไม้คุณค่าความสะอาดความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตถูกไหมนั่นแหละเราคิดอย่างนี้เราถึงตัดสินใจทำอย่างนี้แล้วผลที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าครอบครัวเราญาติพี่น้องเราถูกไหมมีผัก มีปลา มีไข่ มีผลไม้พอใช่ไหมจุนเจือญาติได้พี่น้องได้
การสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจและทัศนคติที่ถูกต้อง รวมถึงการพัฒนาทักษะปฏิบัติ การศึกษาเรียนรู้ ถอดบทเรียน และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเกี่ยวกับโคกหนองนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะช่วยทำให้เกษตรกรสามารถบูรณาการไปใช้ปฏิบัติ เป็นนวัตกรรมในการผลิตอาหาร เพื่อตอบสนองความต้องการของครอบครัว ชุมชน สังคม รักษาไว้ซึ่งระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหารในอนาคตต่อไป ตลอดระยะเวลา 3 เดือนของการดำเนินโครงการที่มุ่งเน้นให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างครบกระบวนการ สมาชิกกว่า 30 คนได้ร่วมคิด วางแผน กำหนดกิจกรรม ทำกิจกรรมร่วมกัน มีการสะท้อนความคิดและการประเมินผลอย่างมีส่วนร่วม ทั้งการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรปลอดภัย เกษตรยั่งยืน การปลูก การบำรุงดิน ระบบน้ำ การอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ให้สมาชิกสำรวจแหล่งอาหารในครัวเรือนของตนเอง แบ่งกลุ่มสมาชิกให้ไปศึกษาดูงานของเพื่อนบ้าน เพื่อศึกษาเรียนรู้และนำมาถ่ายทอดต่อยังสมาชิกคนอื่นๆ ทำให้เกิดบรรยากาศการแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกและชุมชน จนเกิดเป็นต้นไม้แห่งความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ต้นไม้ที่เกิดจากการเรียนรู้ร่วมกัน เป็นต้นไม้ที่มีระบบรากที่แข็งแรง กระจายรอบต้น ช่วยพยุงค้ำจุนไม่ให้ต้นไม้นี้โค่นล้ม ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดๆ มีรากฝอยจำนวนมาก ช่วยหาน้ำและธาตุอาหารมาหล่อเลี้ยงลำต้น กิ่ง ใบ ดอก และผลที่งดงาม ให้ผลตอบแทนที่เพียบพร้อม ทั้งเศรษฐกิจมั่นคง สังคมมั่งคั่ง และสิ่งแวดล้อมยั่งยืน